โอเคค่ะ ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ Emmy Channel อีกเช่นเคยนะคะยาฮูเสียงหาย <coughs> ซึ่งในครั้งนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะการอัปเดตในครั้งนี้นะคะทุกคนมันอัปเดตประมาณ 3-4 วันแล้วแหละ แต่เราไม่ได้มาลงคลิปนะคะพอดีว่าเราเป็นหวัดเป็นไอ ไม่สบายนะคะ เสียงเป็นแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะที่เสียงแบบสั่นๆหรือเสียงหายนะคะทุกคน เสียงแบบบ้าๆบอๆอะไรไม่รู้ โอเค แล้วก็จะมารีวิวนะคะทุกคน รีวิวทรงผม รีวิวชุด หรือรีวิวอะไรสักที่นี่แหละ แต่เรายังไม่ได้ดูร้านนะคะทุกคน เขาบอกว่ามันจะมีร้านตัดผมมาใหม่นะคะทุกคน เขาอัปเดตมาใหม่เนาะ <coughs> ชุดนะคะ ชุดเราดูไปแล้วนะคะทุกคน คือสวยมาก เลิศมากอ้ายโอ้นี่ไงทุกคน เลิศมาก อันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะทุกคน โคตรสวยเลยอ่ะ ดูดิ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ เอ๊ะ เปลี่ยนสี สีอะไรดี เรายังไม่ได้ไปดูร้านเลยอ่ะ เราก็แค่มาเปลี่ยนชุดเฉยๆ แล้วก็มาถ่ายคลิปนี่แหละ งั้นเอาเป็นชุดนี้แล้วกัน ต่อไปทรงผมนะจ๊ะ โอ้ นี่ไง ทรงผม เอาเป็นทรงนี้แล้วกันนะ โอเค ส่วนของผู้ชายนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ดูดิ ทรงผมเป็นทรงเกาหลีเลยอ่ะอันเนี้ย อันนี้ก็ทรงเกาหลีเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าแค่เราไม่ชอบเฉยทรงผมแสกกลาง ไม่ใช่ นี่นะ นี่ค่ะของผู้ชาย อันนี้ของผู้หญิงนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูร้านกันเลย เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลย
เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลย
อันนี้คือเรายังไม่ได้ไปดูร้านตัดผมหรืออะไรนะคะทุกคน เราก็แค่แต่งตัวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย โอเค เราก็จะขับรถไปนะคะ แต่ว่าร้านตัดผมมันอยู่ไหนวะ เขาบอกว่าจะอยู่แถวๆสถานีตำรวจนะทุกคน ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ โอเค ขับไปที่สถานีตำรวจกันเลย โอ้ยเสียงเกม เงี้ยเงี้ยเงี้ย ขับไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะ อะไรนะ มันคืออีหยังล่ะทุกคน อ๋อ เข้าใจแล้ว มันอยู่หลังสถานีตำรวจนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เลย อยู่นี่ไงทุกคน มันอัปเดตใหม่นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า อ้าวแล้วฉันจะเข้าทางไหนเนี่ย อ้าวเข้าทางนี้ ฉันมาจอดทางนี้ทำไมล่ะ เงี้ยเงี้ยเงี้ยมาจอดทางนี้สิ แล้วก็เข้านะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จะมาตัดผมเหรอคะ ใช่ค่ะ ฉันจะมาตัดผมค่ะ โอเคค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ เดี๋ยวฉันวิ่งไปหานะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เราจะลองนั่งนะคะ แล้วมันตัดผมได้จริงไหม สามารถเลือกทรงผมได้นะคะทุกคนดูอ่ะ เอ้ย มันมีแม่ค้านะคะมาวิ่งมาตัดผมให้เลยนะทุกคน โอ้โห อันนี้ตัดลมหรือตัดอะไรเนี่ย โอ้โห แม่ค้า อันนี้ตัดผมหรือตัดลมเหรอจ๊ะ ตัดผมจ้า โอ้โห ทรงผมอะไรดีอะทุกคน เอา ทรงนี้ ทรงนี้มันก็เหมือนแม่ค้าเกินไป ทรงนี้ดีไหมอะทุกคน ทรงนี้ก็สวยอยู่นะ อ่ะ ทรงนี้ค่ะ โอ้ย เสีย300เลยเหรอ ใช่ค่ะ พอดีว่าทางร้านเรานะคะ เป็นร้านอินเตอร์ค่ะ เอ๊ะ มันเหมือนจะมีบันไดด้วยนะคะทุกคน ขึ้นไปดูดิ เอ๊ะ มีชั้น2ด้วยนะคะ แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ อ้าว มันว่างเปล่าเลยนะคะทุกคน สงสัยยังสร้างยังไม่เสร็จเลย <laughs> ดูดี หรือเราจะมาสร้างบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่าเราจะสร้างได้ไหม โอเค ที่ต่อไปนะจ๊ะ ที่ต่อไป อยู่ไหนวะ ให้เราว้าไปนะคะทุกคน หรือเราจะไม่ขี่รถไปดี ไม่ขี่ดีกว่า ขี้เกียจ น่าจะไกลน่าดู อันหนึ่ง สอง สาม อันสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อ่ะ ไม่มีอะไร เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน โอ้โห อ้าย มันเป็นบ้านเลยอ่ะทุกคน ดูดิ โอ้โห เป็นบ้านเลย แล้วอันนี้คืออะไร เอ๊ะ มันเป็นแคมป์ลูกเสือนี่แหละทุกคน ลูกเสือ ลูกเสือ นี่แกลูกเสือ อ๋อ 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 มันปิดเต็นท์ได้ด้วยนะคะทุกคน ดูดิ แล้วตรงนี้มันคืออะไร เราไปดูบ้านกันก่อนนะคะทุกคน เฮ้ย วิ่งช้าช้าเหลือเกินนะ ฉันไม่อยากขี่จรวดอะ อ๋อ นี่คือบ้านนะจ๊ะ บ้านพักนะจ๊ะทุกคน ดูสิ บ้านพักของพวกเรานะจ๊ะทุกคน นี่ สามารถผิงไฟได้เลยนะจ๊ะ โอเคจ้ะ เราก็จะขึ้นไปด้านบนเลยนะจ๊ะ ขึ้นไปด้านบนกันเลย เอ๊ะ ชั้นนี้กัน คืออะไรเนี่ย ชั้นนี้คืออะไร เปลี่ยนชุดเหรอ อ๋อ เราต้องแช่ออนเซ็นนะจ๊ะ ออนเซ็น ออนเซ็น โอ้ย สบายจังเลยอ่ะ สบายมากเลย พอ มีตั้งสองอันแน่ทุกคน <laughs> เราจะแช่กับใครเนาะ มา อ่ะ มันก็เหมือนเดิมนี่แหละทุกคน เอ๊ะ อ้าว เราเปลี่ยนสีชุดแล้วทำไมมันเป็นสีเดิม อ้า ลงมาก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปดูรอบๆนะคะ ว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้าง บ้าง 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 เราจะไม่ใช้จรวด เราเป็นคนธรรมดา ตรงนู้นนะจ๊ะ ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นคืออะไร เอ๊ะ อันนี้เหรอ เอ้ย เอ้ย ชิงช้าทุกคน มันเป็นชิงช้า เราขี้เกียจผลักตัวเองอะ ตัวเองหนักเกินไป <laughs> แป๊บหนึ่งนะ ชวนรุ่นพี่ไปเล่นกับเราดีกว่า เอา กดผิด ชวนรุ่นพี่ไปเล่นดีกว่าค่ะ นี่ เอามาเล่นกันไหม เล่นจ้า ดึบเอา ดือ ตือ ดือ สู้ ดือ สู้ ดือ มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ สู้ เป็นไรเนี่ย คือเรามีกล้ามด้วยนะคะทุกคน โชว์กล้าม โชว์ผู้หญิงเลยนะจ๊ะ นี่เธอเรามีกล้ามนะจ๊ะ จ้ะ ฉันเคยเห็นกล้ามผู้ชายมาก่อนแล้วนะจ๊ะ อ้าว พอ แล้วก็จะมาเล่นอันนี้กันนะจ๊ะ อ้าว โห เล่นสนุกเลยเจ้านี่ เอาเดี๋ยวฉันนี่ให้ มันเล่นเซ เมียมาเล่นสิ เล่น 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 เดี๋ยวฉันผลักให้ ผลักไม่ได้ เมียมีความนะจ๊ะ ฉันจะฆ่าเมีย เออ หรือจะเอาเมียขึ้นไปชั้นนั้นได้ โอ้ย ทำไมฉันผลักลำบากจังเลยเลยเนี่ย บึ้น บึ้น ล่าสุดเรามาเล่นชิงช้ากันแล้วนะจ๊ะทุกคน อ่ะ ลง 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 ลงมา ลงมา ต่อไปอันสุดท้ายนะจ๊ะ อันสุดท้าย อันสุดท้าย มั้ง ไม่รู้ว่ามันมีอันสุดท้ายหรืออะไร หรือมันมีอีกนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันมีอีกทุกคนช่วยบอกหน่อยนะคะ เรายังไม่รู้เลย เราเห็นแต่แค่นี้เนี่ย ปึ๊บ เอ๊ะ สามารถมาถ่ายรูปได้เลยนะจ๊ะทุกคน โอ้โห ชิลมาก โห ชิลมากเวอร์ โอเค โอเคค่ะ ก็ใครที่ชอบนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บุยบุย